โอเคอ่ะแหละ ก็ สวัสดี นะครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ เบอร์วันพุธ เบอร์วันพุธที่ถ่ายวันศุกร์ และไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนนะครับและตอนนี้เราอยู่ใน Popcat แต่วันนี้เราไม่ได้เล่น Popcat ครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมา ก๊อปคอนเทนต์อื่นครับซึ่งคอนเทนต์อื่นคืออะไร โอเคกดบวกแท็บไปเลยฮะ แล้วก็พิมพ์ไป เซ ยิ่ง100ทาง นี่ครับคอนเทนต์นี้ ผมเห็นมาหลายช่องละ ไม่ใช่ ผมเห็นมาหลายช่องละมันเป็น คอนเทนต์ saying อย่างเช่นพูดคำว่า PewDiePie เขียนยังไง ดี พายอะไรปะ เขียนนี้มั้ง ที่มิสเตอร์บีเคยทำ นะฮะ ก็คือเราพูดคำคำนั้น ให้ตามจำนวนซึ่งผมจะพูดคำ ซึ่งแน่นอนครับ เราจะพูดช่องที่เราชอบครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะพูดอะไรแต่ผมจะพูด ช่อง heartrocker เลยครับหรือช่องของพี่เอกนั่นเอง นะครับ100 ครั้ง ซึ่งตอนนี้ผมเผลอกดไป2 ครั้งก็ต้อง กดให้ถึง102 ครั้ง โอเค เบลอวันพุธ ไม่เอาวันพุธแบบทอทงละเอาวันพุธแบบสอเสือโอเค เหตุผลที่เป็นวันพุธสอเสือเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายวันพุธโอเค และไม่ได้ลงวันพุธด้วยเริ่มเลย โอเค heartrocker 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 แล้ว heartrocker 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 ทุย ออกเสียงผิดนะฮะ heartrocker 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 ผมรู้สึกว่าผมกดช้าไปกว่าที่ผมพูดแต่ช่างเถอะ heartrocker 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 โอเคครบ100ทีนะฮะ พูดถูกนะฮะ เราก็ช่วยประเทศไทยเนี่ย ซึ่งกระแส Bobcat มันก็หายไปหมดแล้ว ตอนนี้น่าจะไต้หวันหรือเปล่า ฮ่องกงครับไม่ใช่ไต้หวันไต้หวันอันดับ3แต่ไทยเรายังอยู่อันดับ2อยู่ฮะ โอ้โห World ยังมีคนไทยที่เล่นอยู่นั้นหรือ แต่ฮ่องกงไม่ขยับแล้วนะ โอเค เราพูดคำว่า heartrocker ถึง100ครั้งละ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรต่อละ เอาเป็นว่าเราก็คลิปฝรั่งนะฮะ ระหว่างนั้นเราก็กดไปก่อนแล้วโอเคหลังจากที่เราพูด heartrocker เสร็จเรียบร้อยถึง100ครั้งแล้ว เราก็จะจบเพียงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งคลิปนี้สั้นมากๆเพียงพูด heartrocker ถึง100ครั้งเราควรจะพูดมากกว่านั้นอย่าง 1,000 ครั้งแต่ 1,000 ครั้งก็น่าจะยาวเกินไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้จบ